ไม่ชัวร์
โดดโดดโดด
โดนไหนอะ
โดดไหนพี่ โดดไหน
เออ
ลงเลย
เออไปดิปะ
เอ๊ะไม่ทันละ
เฮ้ยแต่ว่า ลงไปแล้วแต่งั้นลงลงปลายก็ได้ลงปลายก็ได้ลงมาถึงว่าฝั่งปลายปลายติ๊กสามอะ
โอเค
ปลายปลายห้องปลายปลาย
ไอดีหลักยังไม่ปลด น่าจะใช่ครับ
เฮ้ย
คิดว่าใช่อะไร
ใครกด <laughs>
น่าอีกชั่วโมงหนึ่ง
อะไรอะ
เห็นเลยอะ ข้างบนเลยข้างบนเลยอะ
อะไรอะ โอ้ไอบอยกลางร่มเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กู follow เออกู follow อยู่ไงแล้วกูกดกูกด follow ออกแล้วกูลืมแล้วกูไปกดอีกทีนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามที่
โอเค
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
ลงทุกจุดเลยที่เราไม่ได้ลงเอางี้ดีกว่า
ไม่พอยิง
โซน mark เขียวก็มีอ่าโซน mark นี้เพิ่งรอดมาตัวเดียวตัวเดียวนะตัวเดียวตรง mark กูตัวเดียว mark เหลืองเห็นปะ ถ้าเก็บได้จบเลยตัวเดียว
สีขาว
แล้วก็โซน mark เขียวก็ตัวเดียวเหมือนกัน
ใครพร้อมหลายแบบกูปะล่ะ
โซน mark เหลืองมันมัน
ไปเลยพี่
smoke อะไม่รู้น็อกหรือเปล่านะ
พี่กินทำไมจอผมมันต่ำจังอะ
เอา จออะไรวะ
ทำไงอะ
Kisumo has joined with thirty day subscription.
พอยออฟวิวมันแบบมันเล็กอะ
มีคนกดซับมา อะไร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 เล็ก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 นะเฮ้ยใครโดดร่มมา
พอยออฟวิวอะ
กูกู
อ๋อ
ไปเลยปะ
คือไปเลยไปเลยไปเลยคืออะไรวะก้า
ยังไม่มีปืนเลย
เนี่ยพอยออฟวิวมันอะ
อะไรวะมันคืออาการอะไรวะนึกภาพไม่ออกวะจอเล็กๆคืออะไรอะ
หายละหายละ มาละ มาละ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 
ฝั่งซ้ายวิ่งมา
สวย
ข้อไกลข้อไกลใกล้ใกล้เลยใกล้เลยใช้บ้อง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 
ใช้บ้องจริงใช้บ้องจริงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย น้ำสามแล้ว
พี่แดนตรงนี้พี่แดน สวยพี่คุณตี้นะ
ก่อนอีกคนนึงนะกูคนหน้ากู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  ลงหน้ากูหน้ากูหน้ากูหน้า
พี่แดนมันมันวิ่งเข้าไปหา
สวยก็
กูกูกู
พี่
ไอ้สวยมา
เตอร์กูเตอร์กูเตอร์สองตัวสองตัวหน้ากูสองตัวหน้ากูสองตัวนะ กูน่าจะได้แค่คนเดียวเพราะกระสุนไม่พอ
งั้นเราวิ่งไป
พี่แดนข้ามเพลง
กำลังวิ่งนะใจเย็นนะ
พี่แดนกำลังไปพี่แดนหลบไว้หลบไว้หลบไว้ อายุ
โอ้ยก็เย็บแม่ scope กูซูมใกล้เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว เออโอเคไป
โอ้โหแล้วหมดไอ้เหี้ยเอ
เอ้ย
ไม่ทัน scope กูซูมใกล้ไปเหี้ยกูกระสุนหมด
้ย อันนี้คือหมดแล้วเหรอ
ไม่เอาไอ้แทนตายเลย
มาแล้ว
หมดแล้วพี่
แม่งมาสามตัวเหี้ยกูมีกระสุนสิบห้านัดสามตัวมึงให้กูยิงยังไงวะ
<laughs>
ไอ้สัส โรคจิตชิบหาย
เอ้ยเดี๋ยวมันมีสามตีนะเว้ยทั้งหมดอ่ะ
เออแต่แต่เอาง่ายคือคือกูเห็นนะฟีดอะมันยิงกันเองอะไปอะแต่มันไม่รู้ว่าหมดตี้เลยหรือเปล่าไงประเด็นอะแต่เห็นว่ามันยิงกันเองอยู่
อ่าโอเค
โอ้ยของเยอะนะเนี่ย
แต่มันก็ดูเอาจริงๆถ้ามันยังไม่หมดไอ้ตี้นี้มันก็ไม่น่าจะวิ่งมาหาเราสี่แล้วก็ตี้นู้นวิ่งไปหากาสี่ได้นะกูว่า
เข้าใจป่ะ กู
อ่า
ที่ชุบอยู่นี่นะ
เศร้าใจ
พี่เศร้าใจเหรอ
เฮ้ยมอไซค์
ไปมอเตอร์ไซค์มา
เออกู
ไปกันไป
ขับมาท้ายเมืองว่ะ
แดนไม่เป็นไรพี่แดน
กูเศร้าใจ
พี่แดนไม่เป็นไร
กูยังดีมึงได้ยิงไอ้เหี้ยกูเป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณสี่ห้าตา
กระสุนกูไม่พอ ไอ้สัส
ผมไปชุบผมไปชุบ
กูโดนลุมถึงอ่ะ
ที่ช่วยกูตรงตรงพี่เลยพี่มาเฝ้าให้
เธอไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
คือช็อตฉากที่
เฮ้ยเฮียไม่ได้บอกจริงด้วยนี่ไง
แต่
ไม่
มึงอย่าห้าวดิ
ไว้ปะแป้งแบบว่า ปะแป้งแบบ
ชี้บ้านกูไอ้บอย
ซ้ายให้
เทเด็กดอย
ชี้บ้านกู หมดไอ้เฮียห้าวยุงไอ้สัตว์ขับรถมอเตอร์ไซค์มานี่ไงเฮียเดชซ้ำตัวเองมาดิมีไฟว่าเดี๋ยวกูเผาส่งกลับเมนเลยไอ้เฮีย
เนียนหนีเลยอ่ะ เย่เย่ตึงจาดปากคอล้อลาย
ไอ้เหี้ย
อืมมันมีบ้างแหมมาดัก
นักเลงอีสปอร์ตไอ้สัตว์
เออมันมาดักกันดีอะไรเงี้ย
ที่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในวงการ
นักเลงจาดไอ้ ไอ้พวกคลิปเหลืองไอ้เหี้ย
เออ <laughs> มึงก็คลิปเหลืองมึงกูไอ้เหี้ย
การ
ถึงจุดที่ต้องบูบี้กันตรงนี้เหรอ
ไอ้พวกคลิปเหลือง ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
กูกูพี่ได้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้แบบว่าแซวกันเรื่องคลิปเหลืองละ
แล้วพี่แทนต้อง
ว่าไงน้อง
ไปเก็บปืนเคาะแบบ
คำถามคำถามกูคือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็
อะไรนะพี่
อะไรชุบ
เมื่อไหร่ชุบ
อ๋อ ทางวิ่งขึ้นไปผมหลงทาง
สัตว์ ครูดาวแม่งนับวนรอบแล้วไอ้เหี้ย
หลงทางหลงทาง
<laughs> นับบนรอบเลยเหรอวะ
หลงทางหรือหลงของน้องชายพี่หลงของ
<laughs>
หลงทางยังหาเธอ
โอ้ยแต่กล่องเยอะจริง
หลงเธอต้องทำอย่างไร
อ
นี่
ื
ไอ้เหี้ย
ม คารมดี
เรื่องนี้ต้องถาม ต้องถามไอ้กรีน
อ้าว หลงเธอต้องทำยังไง
มีท้ายไหมครับ
เออหลงเธอหลงเธอทำไงวะเพื่อน
หลงเธอก็มานั่งเก้าอี้ผมสิ
นั่นแน่
อันแน่
เอาเรื่องอยากว่ายน้ำข้ามโขงเลยว่ะไอ้เหี้ย
อื
<laughs>
มจริง
What the hell
กินนะกินนี่ของจริงไอ้เหี้ยกินนะกูบอกให้
เฮ้ยอะไร อะไร อะไร
จริง
เอามึงขับร้อนตัวเป็นเหี้ยอะไรอ่ะกูไม่พูดเลยเลยเออ
เออ
กูกูไม่ได้
มึงขับรถกูทำไม
กูไม่ได้หลอนตัว
อืม
ไอ้เหี้ยวนมาที่กูได้ไงวะ
การขับร้อนตัว
เสียดาย เสียดายที่ช่วงวัยรุ่นไม่เคยใช้ชีวิตแบบไอ้กิน
เฮ้ยใช้ชีวิตแบบไหนวะ
แบบที่มึงขับเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวแล้วไอ้ควันเนี่ย
เออเดี๋ยวกูนอนนี่เพื่อน
ควันอะไรนะไอ้เหี้ยน้ำร้อนน้ำร้อนว่าออนเซ็นออนเซ็น
คิซุโม่เหรอ
เอามีปากคุณด้วยเหรอ
ไม่ได้ดูพี่กีนนานมากเอ้ยยินดีต้อนรับกลับมาครับฟีฟ่าครับสวัสดีครับเสียงปืนไม่ดังเหรอครับกีนฮะ
กินตอนเที่ยงไอ้เหี้ย
หมายถึงยังไงฮะ
เย้เดอะแมทริกว่ะเย้
แนะนำเมาส์เล่นวาโลหน่อยครับเมาส์เล่นวาโลจริงๆก็ถ้าให้แนะนำไวเปอร์โปรวีสามอะไรเงี้ย
เย้ ถ้าเกิดมึงยืนหลบอย่างเงี้ย มันไม่โดนยิงหัวด้วยแต่เข้าตัวเต็มๆขา
เข้าตัว
เอ่อ feel นี้
ขาเขือแตกหมดอะ
ไวเปอร์โปร วี สาม แล้วก็
เหี้ยน้ำพุร้อนออนเซ็นนะ
วิสิบวิกำลังมาสิบวิวิเรา skin เท่ยังงาสีทอง
พี่เล่นน้ำ พี่เล่นน้ำพุไม่ไหวว่ะ
แล้วก็พวกฮิสแกน
จดอะจดจดจด
อืม
มาแล้ว
อืม จริงๆ Final Mouse มันก็ได้แต่ Final Mouse ต้องไซส์
เฮ้ยแต่กูลงพวกมึงตรงตรงพวกมึงได้นี่
M อะไรเงี้ยถ้าเล่นพวกแบบว่าเกมวาโลนะพี่รู้สึกว่าเมาส์เมาส์ช้าๆของวาโลดี
ขับผ่านพอดีสุดยอด เมืองไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยพูดผิดเอ่อเมาส์เล็ก
ไอ้กล้ามีชิคแพดยังกล้า
มาแล้ว
มีแล้วพี่
ๆกูเอาร้อยๆนะ
มีแล้วครับ
เอาสกินเมียนอีกอะ
เฮ้ยคิซูโม่ขอบคุณ subscribe ครับผมมาเชลมากเพิ่งเห็น
ขอญาตลงเก็บของแป๊บ
ไม่เคยเป็นครับสนุด็อก
ทำไงให้เปลี่ยนนะพี่ผมลืม
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนขึ้นเครื่อง
คลิกอาร์ติเนตคลิกซ้าย
อั
ว่ะน่าจะไปขโมย
alternate อะไรนะ
คลิกซ้ายอ้าว
เอาขอใหม่พี่ alternate
ไอ้คลิกซ้าย
อ่า
เอาเฮ้ยยังไม่เปลี่ยนไอ้ก้า
เปลี่ยนแล้วพี่อ่ะ พี่อ่ะต้องอันนี้ พี่ต้องห้ามแบบใช้ skin ตัวเองอ่ะ เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วเห็นไหม
อ่าแล้วพี่เก็บปุ๊บมันเปลี่ยนให้เองเลยทำไงอ่ะ
มึงต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนเพื่อนเอ่อเข้าไปที่ setting หัวข้อ gameplay
อ่า setting
อ่า
gameplay แล้วก็ฟังก์ชัน
อ่า gameplay
อ่า
ฟังก์ชันอ่ะ
แล้วก็เลื่อนลงมานิดเดียวเลยจะเขียนว่า auto repass weapon skin ตั้งเป็น disable
อ่า
auto repass
skin นะฮะคำว่า
อ่า
skin ตั้งเป็น
skin อ่ะ
dis
ใช่แค่นั้นแหละเสร็จละเออ
โอเค โอเค
เย้
ได้เลย
ไปแทนเพื่อน
ยิงคมยิงคมจัดอ่ะผมบอกเลย
เฮีย
เดี๋ยวไงขออนุญาตเล่นแบบว่าคูณนี่นะคูณสาม
ตะกี้
เอาเลยเพื่อนไอ้ยคุณสี่คุณสี่แทนคุณสี่
หยอก หยอกมือ แต่คูณคูณสามพอแล้วเพื่อน
แทนคุณสี่แทนแทนคุณสี่
คูณสามได้อยู่คูณสี่ดูไม่ลงไอ้เหี้ยอ่าสี่ก็ได้สี่ก็ได้ปืนกูไม่มีเหี้ยอะไรของแต่งเลยให้กูเล่นคูณสี่ไอ้สัตว์
แทนคุณสี่แทนคุณสี่ เออคุณสี่คุณสี่คุณตึงยามไปเลยดิ
นี่เงี้ย
หานี่ดีหาหาจุกดิจ๋าจุกอะ
นี่เหมือนหลังกล้องเป๊ะ นะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเออไปไหนอะ
อ๋อโทษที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 
ไอ้กูด้วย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 
ไอ้
ตั้งใจ
พี่ดูดิ
มันตั้งใจ
พี่ได้ค่าหัวหรือเปล่าอันนี้พี่ได้ค่าหัวไหม
ตั้งใจอยู่แล้วไอ้เหี้ยกีนอ่ะเนี่ย
เออเขาจ้างมึงมากี่บาท
ไม่ได้
เขาจ้างมากี่บาทมึงพูดมาเลยเขาจ้าง
เดี๋ยวดูดิดูดิจะมา
พอด่าก็
มึงกี่บาท
อุ้มผมอีก
พอด่าก็ติดงอนไอ้เหี้ยกูไม่โอ๋นะไอ้สัตว์
เออเพราะด่า
อืม
ด่า
กูซ้ำให้ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ
โอ้โหเฮ้ยโดนซ้ำเยอะแล้วอย่าซ้ำกูเลย
วิ่งไปไหนแล้วน่ะ
มันไปเข้าวัดทำบุญแล้วไอ้สัตว์
เอามา
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอลานะกูขอลากูกลับไปทำบุญกันเลยกู
เร็วๆไอ้เหี้ยจะไปกันแล้ว
ทำบุญแล้วจริง
เออเรื่องเก็บของไกลก่อน
มึงฟาร์มอะไรเยอะมึงยังไม่อิ่มอีกเหรอไอ้กิน
เออเออกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่แม่ไม่ที่นี่ไม่ไม่เปิดไอ้สัตว์
ไม่เปิดแล้วไม่คุยไม่พูดไม่จาไอ้สัตว์
อ๋อโทษทีไอ้เฮียกูก็ว่าอยู่กูมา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 
ปิดไมค์โชว์คนเดียวไอ้สัตว์
อ๋อกูมาแล้วกูมากูมาแล้ว
แล้วคนคนเจ็บปุ๊บทำเงียบเลยทีนี้
มาแล้วมาแล้ว ขอโทษขอโทษ
ไปเลย let's go let's go หมูมะนาว ฮึบเหิน
พอดีสงสัยว่าเปิด loudness ดีไหมผมว่าไม่ดีเลยครับ
เดี๋ยวเค โคตรเท่ครับ
แค่นี้นะเรียกแค่
ฮะ ฟีโอ สามเก้ามันเบาเฮ้ยโหมด
ไม่มีอะไรเลย
High นะ
ชมกันไปพี่ compliment
เออ
โหมดโหมด H นะครับแล้วก็
ชมกันไป มึงพูดดี
เป็น
เอ็น โอ เอส เนาะอ่าแซมมาเป็นเป็นโอ
เออพูดพูดพูด
เอส นะ เฮ้ยโอ้โห
เย้เถินโคตรเท่
หูผมแทบขี้หูระเบิดแล้วนะ
ยัง
อันนี้ก็ชมไปเรื่อยไปเปื่อยเกิน
ดูต่อมาจากคลิปไอเทมใหม่ใช่ใช่ใช่มันต้องใช้โหมด
จัดไปให้เด็กไปตามพี่บอยเหินเหินลุงบอยจัดไป
High นะครับเสียงสามเก้านี่ดังแบบหูระเบิดเลยนะ
เฮีย สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเหินลุงบอยนะครับที่เขาทำใน YouTube
<laughs> เหินลุงบอยไอ้เหี้ย
ปักบรอ
ไอ้มึงมึงมึงต้องทำเป็นช็อตลง TikTok เลยเนี่ยเหินลุงบอย
ผมลงคลิปที่ผมใช้อากุนซีนะผมใช้ชื่อตะโกนว่ากูไอ้คุณซี
เอาเป็นช็อตอ่ะ
ต้องถึงตั้งแต่เขา
อ๋อ
ก็
สุดยอดมาก
ยาวไปดู
เราจะมาใช้พวกรถสี่ล้อเนื่องจาก buggy แรงจะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นรถพวกนี้เท่านั้น
น้องฟีฟ่าครับอ่าไอ้น้องที่อ่าในแบบวีคดี้ โหมดโหมด high ดูดู
นะครับ
setting ดีๆตอนสามสิบหกนาทีครับผมในคลิปวิดีโอนั้นนะ
เกิดลุงบอย
ลุงบอยลุงบอย
ตอนสามสิบหกนาทีผมจะบอก setting ไว้ทุกอย่างครบเลยนะปรับตามผมด้วยครับเกม
เฮ้ยเราข้ามสะพานได้เปล่า
ขวา
เฮ้ยใช่ปะ
ชาร์จ อะไร
ใช่ปะ
ไหน
อะไร
มีเสียงคนขับรถหรืออย่างทางขวามือเมื่อกี้
ฮะ
อ้าว
ไม่น่ามีมั้งไอ้ตัวผีแน่ตายแล้ว
ตายแล้วดิ
มันแล้วกินมันเสียงอะไรวะ
เลย ตายปะล่ะเป๊ปซี่หรือเปล่าเมื่อกี้ กินยานะ
ไปครับ
เราจะสะพานสะพานซ้ายเลยปะ
ไอ้สายตา
ที่จะข้ามสะพานนี้
ได้หมดเลยเพื่อน
ได้หมดเพื่อน
ว่าใครก็เอาเราไม่อยู่พี่ใครก็เอาเราไม่อยู่
ถ้าสะสะพานนี้ก็เดือดจัดอ่ะเออสะพานนี้ก็เดือดจัดอ่ะ
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ย
ถ้ามึง
ไอ้ปัดไปดิเดือดเดือดอ่ะ
สายจริงสายจริง เมื่อกี้สาย
ยังไงจะข้ามก่อนหรือจะยังไงจะข้ามก่อนหรือจะยังไง
เฮ้ยไอ้ไอ้ไม่ได้ ไอ้อันนี้เปิดไมค์หรือเปิดไมค์อยู่เอ้ยเปิดไมค์หรือปิดไมค์
เปิดมาอยู่เปิดมาอยู่
<laughs> โอเค
อะไรอ่ะเฮ้ยนั่นไงมันยิงกันอยู่
ข้ามไปเจอเพื่อน
ไหน
อันเนี้ยเนี่ย
อ๋อในหมู่บ้านสามแยกในหมู่บ้านสามแยกไอ้ไอ้บอย
เออไอ้สัตว์เหี้ยเก่งอยู่เหี้ย
นี่ ยังไงอ่ะ เอ็กรออยู่เก่งเหรอ
<laughs>
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
กำแพง พับจี ที พี พี Tournament หก พฤษภาคมนี้ สิบหก ทีมสุดท้าย พร้อมกับทีมกำแพงในรอบ final ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสน บาท ทีมที่ดีที่สุดจะได้ตั๋วไปลุยต่อในศึก PUBG Player Tour เอ แพค Amateur Cup แล้วเจอกัน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยข้างหน้า
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าด้วย
โอ้ยยังเห่อะเลยใครบอกให้กูเล่นกูสี่ไปแล้ว
เฮ้ยใครยิงหัวผมเนี่ย กล้ามองเลย
ยิงไปเลยเพื่อนกัน
เฮ้ย ไอ้สัตว์เออ
สวย
คือผมรอจังหวะให้ไม่กินแบบยิงก่อนแถบมันเลย
ว่าของเขาเคยของเขา
เฮ้ยขับรถรัสเซียมา
เฮ้ยมาจริง
เอาดิเพื่อนเอาดิเฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบข้างหลัง
แทน เดี๋ยวตัวนึงแทนเดี๋ยวตัวนึง
ตัวกันจัดอะ เฮ้ย
เฮ้ยหน้าบ้านกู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 
ใครยิงวะ แต่ว่าเพื่อน
ไอ้แทนเอาให้ตายแทน
กูคูณสี่รถเพื่อนกูพยายาม
โอเค
พี่แกช่วยด้วย
ไอ้แทน
ผมนึกว่าเพื่อนนั่นน่ะ
ไอ้บอยกูคูณสี่รถมันยก
ไอ้ก้าใครวะ
ผมผมผมก็นึกว่าเพื่อนพี่ผม
เออ
อะไรวะ
ยกเลยรถมันยก
ไอ้เหี้ยใครวะ
ให้ระเบิดแทนให้ระเบิดไอ้แทน
เนี่ยผมว่าจะฟักจังอะ อะไรวะ
ไอ้แทนระวัง
What the hell อยู่ข้างหน้าผม
ไอ้เหี้ยกูโชกจัด
ไอ้บอยไอ้เหี้ยรถมันโยกเพื่อนมันดึงลากสัตว์
มึง
ไอ้เหี้ยมีของแตงไอ้บอยแล้วคูณสี่ด้วย ใครยิงเข้ามาใครโป้งใครโป้งมาเมื่อกี้
ไอ้ไอ้ฝั่ง
เราไปพี่เราไป
ไอ้ก้าฝั่งนู้นมันเดือดร้อนอะไรกันวะ
เออพี่แป๊บนึงนะ
ไอ้บอลพากูมาไล่ยิงใครกูไม่รู้ไอ้สัตว์
เมื่อ
วะแทนไปไหนวะ
น่าจะออกซ้ายป่ะซ้าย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 ตามถนนเลยตามถนนเลยทางซ้าย
โอเคมันวนไปนู่นเลยเหรอ
เอ้มาส้มเลยตรงยาวไปเลยน่ะวนไปนู่นเลย
เฮ้ยพี่กินผมว่าเราต้องไปว่ะ
เออไปไหนอะไปหาไปหาเพื่อนหรือไปฆ่ามัน
วิ่งออกนอกวงกันเลยเหรอ
กลับไปกำลังกลับไปกำลังกลับไป
คือ
กูยิง
รถมันควันจะระเบิดแล้วไงเมื่อกี้
กูยิงจากกระสุนสามกองเหลือกองเดียวตอนนี้
<laughs> มึงมารับพวกกูด้วยพวกกูไม่มีรถ
มาแล้วกลับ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 มาแล้ว ตามสุดอะกูอะเมื่อกี้
มาผมมาผม
ไอ้เหี้ยแม่ง กูต้องการจุกปืนเพื่อนปืนกูไม่มี
นี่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 ศพนี้ศพนี้ศพนี้มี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 
มันมีอีกศพหนึ่งอยู่กลางถนนด้วย
เนี่ยมันยิงกันอยู่ข้างหน้าพี่นี่นี่นี่
มากูขับให้
หน้าผมนะมาผมมาผม
โอเค
มีศพนึงที่กูยิงไว้ข้างหน้าเนี่ย
มันยิงกันอยู่เลย
เฮ้ยเอานะเอานะเอานะ
เจอปะเจอยัง
ได้ยินเสียงปืนนะกำลังไปกำลังขับตามเสียงเลยเสียงตามสาย ต้องรีบฆ่าแล้วว่าเพราะยาก็หมดเหมือนกัน แถวนี้เหรอ
นี่
ใช่ใช่เมื่อกี้ขวาขวา
มีฟันนะอยู่ใน
เฮ้ยดักวันดักวันดักวัน หมดเก็บของเลยแทน เก็บของเลยเก็บของเลย
ต้องการเลยต้องการเลยเพราะว่า
เอาเร็วเร็วเลยกูเฝ้าให้กูเฝ้าให้ ดูให้อยู่ ฝั่งตรงข้ามเปล่ากู save บอลให้กู save บอลให้มึงเก็บของได้
มันอยู่ตรงนี้พี่มันอยู่ตรงนี้มาผมมาผมมาผม
โอเคโอเคโอเค
ใครระเบิดอ่ะเมื่อกี้ใครระเบิด
เออเออมีใกล้พวกมึงมีใกล้มีใกล้มึงมีใกล้มึง
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
ล้มสองเออ
ข้าวหิวแดกข้าว
ห่าวก็แดกตีน ไอ้ ไอ้
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
โดนฝั่งตรงข้ามยิง
ยังยิงเหรอ
เออ
เออฝั่งตรงข้ามยิงเพื่อน
เชื่อรถข้ามหมดเลยแทน
ไปขึ้นรถกันเพื่อนไปดีกว่าเพื่อน
รถกันพี่
ไอ้ก้ามีรถใช่ไหม
Let's go boy
มีมีมีผมมีผมมี
โอเคงั้นเราไปข้ามสะพานนี้ไฟยับยับ
เกินไปเอาหวะฮะ
นี่ผมมียาน้ำสิบสี่ขวด
โอ้โห เก็บไปทำมันตั้งสี่ขวด
มีโนรูทช็อปเพลินๆเกินห้ามใจอะดิน้อง
กินเกมนี้เผื่อเกมหน้า จัดไป
เออ
ของเยอะจัด
จี
อ๋อถ้าใช้ จี เอส เสียงเบาอยู่แล้วครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ จี เอส เอ็กซ์ ต้องใช้เอ่อเสียงใช้ sound card ตัวเดียวกับผมครับถึงจะดีครับใช่ซื้อตามโคตรมีประโยชน์และไม่ต้องเปิด loudness ครับไม่ต้องเปิดเลย
โอเค
ปรับ setting ตามผมตอนสามสิบหกนาทีในวิดีโอนั้นเลยครับผมบอกเลยว่าโคตรเทพ ลองได้ครับจริงๆจริงๆดีมากดีมาก แล้ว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 ถ้าจะซื้อนะผมแนะนำให้ไปกดในอ่าลิงก์ YouTube
ข้างบนกันอยู่เห็นไหม
นะฮะ ลิงก์ YouTube ลิงก์ YouTube เพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วย
ในเขา
แต่ผมไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะฮัลโหลมีคนบ้างเนี่ย
เออนั่นน่ะ
มีมีมีบนเขา
ตรง mark เลยตรง mark เป๊ะๆ mark หนึ่ง
เฮ้ยข้างล่างใต้สะพานมีใต้สะพานมีหลังเราเห็นปะ
ข้างล่างมีข้างล่างมีเอาดิเอาดิดิดิ
เอาข้างล่างดิพี่เอาข้างล่างดิ
ขับไปเจอเลยนะ
อย่างสวย
ซ้ายขวา
เจ็บ
ขวาเนี่ยไม่อยู่เนี่ย
ด้วยด้วยผมออกสายให้พี่
สองคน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 
ขวาบนเจ็บแล้วขวาบนเจ็บแล้ว
สองคน เปิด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  อ้าว
ขวาบนเจ็บแล้วก้าเจ็บแล้วลงไปสามเมตรก้าสมบูรณ์ชูไหม กูมาแล้วแทนเพื่อน
โอ้เย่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 
ไป วันไป
โอ
มันมีอีกตี้
สวย
้
นะมันยิงอะไรอีกตี้นะล่าสุด
โอเคโอเคโอเค เข้าไปใน YouTube ผมเข้าไปดูใต้ลิงก์เลยครับ
คูณสี่ไม่ไหวจริงกูบอกเลยต้องคูณสามว่ะ
ไหวเพื่อนไหวไหวแทนไหวแทนไหวแทนไหวไหวไหวเพื่อนไหว
มันไกลไม่ไหวจริง
ยิงจาก
อืม
ไม่แทน
ฝั่งนู้นนะ
แทนมึงลองเล่นแบบกูคูณหกแล้วก็ลูดเป้าสุดอ่ะ
เออไออย่างนั้นได้อย่างนั้นได้แต่กูไม่มีคูณหกไง
เออเนี่ย อันนี้นี่อันนี้ไปไป
กูมีแต่คูณสี่
นี่นี่ที่กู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 
โอเค ถ้าอย่างเงี้ยได้เลยเนี่ยหานี่กัน หัวเกาะเขาไม่เหลือแล้วเพื่อน
ข้างบนข้างบนข้างบน
หมู่บ้านซ้ายนี้มีคนว่ะหมู่บ้านเนี้ยชุบกันอยู่ฝั่งหมู่บ้านซ้าย
ไหน
เฮ้ยเราไปดักฆ่ามันมาไอ้ติ๊กสามมาติ๊กฟ้ากูเห็นปะ มันอยู่ในหมู่บ้านชุบกันอยู่อ่ะ
เออได้นะได้นะ
เออมาเอาให้มันกำลังชุบกันอยู่อ่ะ
ไอ้หมดบอย บอย
เดี๋ยวกูขอขอเก็บยาแป๊บนึงเพื่อนยาหมด
บอยไอ้บอย
โตชนะฟิสิกอยู่โตชนะฟิสิกอยู่
เอาจะทำฟิสิก
เอ๊ะเดี๋ยวไปเก็บ
จะเป็นสิ่งเก่า
ที่วางเกาะ เอาจะทำฟิสิกส์ไอ้ยังยังชอบ
เอ๊มานี่คูณ
เจอไหมก้า
ยังละ กูมีเกาะแล้ว
มันต้องเข้ามาขอบวงมันต้องเข้ามาขอบวงนี่นี่อยู่ในหมู่บ้านวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เห็นปะเสื้อแดงแดงเห็นปะอยู่ในหมู่บ้านตรงที่ชุบเลยอ่ะออกมาหลังบ้านซ้ายมือแล้วเสื้อแดงเสื้อแดงเว้ย
ยังไม่เจอพี่ยังไม่เจอ โอเค โอเคผมเจอ มันขับขับรถออกขับรถออกขับรถออก
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
มันเจอมันจะไปหาพวกพี่
เอ๊ะ
เอ่อ โดนข้างหลัง
เอากล้าไม่ได้อ่ะ
รถเหลืองเห็นปะ
ไอ้เหี้ยผมโดนเป็นโปข้างหลังไอ้บ้าน
เห็นแต่เดี๋ยว เอาตรงนู้นก่อน
ขวาพี่
เดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้ ชุบท่านอยู่ชุบท่านอยู่
เนี่ยทางบ้านซ้ายอ่ะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยโห
เฮ้ยโอ้นี่จะมันวนกลับมาแทน ไปแล้วไปไปต่อ
ล้มหนึ่งมามามาต่อตัวกันหน่อยมาต่อ้
ไอ้กินโดนแล
ไม่กิน
ว
ตัวหน่อยเพื่อนมาต่อตัวหน่อยเพื่อน
เออกำลังไปกำลังไป
จอด
มาเอาให้นะมันวิ่งมา
กำลังไป แทนแทนมึงแทนแทนมึง
ต้องยิงคนหนึ่ง
น้องหนึ่งมันน้องหนึ่ง
กูยิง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 
เออติ๊กสามโล่งๆเลยบอยสองตัวเพื่อนกูยิงล้มไปหนึ่ง ไอแทนต่อตูดกูได้เพื่อนเซฟ
เดินขวาได้บอยเดินขวามันเดินขวามันเดินขวา
เดินขวาแล้วเดินขวา
ขวาชุบจิลลี่ ชุบอยู่ ตรงสโมกเลยเห็นสโมกปะ
แทน
เห็น
ต้องเก็บบูชิปก้าไปชุบด้านซ้ายว่ะไปเลยนะ
ไอ้ก้าอยู่ไหนอยู่ข้างหน้านี่หรอ
ทันพี่ทัน
เออเนี่ยเอ้ยเอางี้เดี๋ยวกูไปให้เองกูกูไปให้กูไปให้ไอแทนมึงมึงเล่นไว้กูไป
อ่าศพผมเนี่ย
โอเคโอเคโอเคของไอ้ก้าอยู่ข้างบนนี่ป่ะ
ให้ เออกูเองกูเองกล้าเดี๋ยวพี่ไป
เนี่ยน้ำน้ำ
แทนมึงเนียนมานะเพื่อนเดี๋ยวกูมาไปชุบก่อน
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนพี่
สวยแทนเพื่อนสวยมาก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 เพื่อน
โอ้ยเอาดีพี่โคตรเก่งอ่ะ
สุดยอดมากเพื่อน
เก่งมากอ่ะ
อยู่หลังหลัง
ไปอีกตัว
เฮ้ยเฮีย
เอาแล้วเดี๋ยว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 แล้ว
โอเคได้ละ
ทำอะไรวะ
เฮ้ยกูไม่มีรถว่ะเพื่อนเอารถมารับกูได้ป่ะคนหนึ่ง
ตรงนี้มีรถกูทิ้งรถไปแล้วทิ้งรถไปแล้ว
ไอ้แทนรถอยู่หลังมึงแทนรับกูหน่อยเพื่อน
ต้องไปรับ พี่บอยดัก
อะไรไปไหน
รถอยู่หลังมึงอ่ะแทนหลังเนินอ่ะเห็นปะเออมารับกูหน่อยลงห้านะ
เอ่อตรงที่กูยิงล้มไปอ่ะบอยมันชุบกันได้นะตรงบาริเกตเมื่อกี้นี้
วงเราวงเรา
วงห้าแรงจัดนะ
เออเอามาจะชุบได้ไปปั๊มยาได้ปั๊มยาได้แทนฟังกูนะจอดปุ๊บแล้วปั๊มยาอ๋อ
โอเคต้องรีบไปต้องรีบไปต้องรีบ
ได้แล้ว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 
มึงมีมึงมีเป่าโซ่นี่ มึงมีเป่าโซ่นี่ไปไปไปได้เลยแทน
หมดแล้ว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 ด่วนด่วน
อ๋อเหรอโอเค
ไปไปไป
ด่วนด่วน
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเดี๋ยวกูขับให้ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาเดี๋ยวกูขับให้เออกูขับให้กูขับให้
ไปไป ไปหนึ่ง
มึงกูเลือดเต็มอยู่มึงก็ต้องให้กูรีบไปสิ
ตาม มึงกูเหลือหนึ่งไอ้แทนไอ้ฮีกูจะตาย
ไอ้ต้องปั๊ม
ไอ้แทน first aid first aid ไอ้แทน
กูปั๊ม ปั๊มก่อนกูปั๊มกูปั๊มปั๊มพร้อมกันปั๊มพร้อม
เออ
เออ
ปั๊มพร้อม
ปั๊มให้เสร็จไอ้เหี้ย
โอ้
โอเค
เดี๋ยวกูขับให้
ไป
ไปไป
เออกูขับให้กูขับให้
ด่วนด่วน
bandage ไว้แทน bandage ไว้ถึงเพื่อนถึงถึง
ไม่มีไม่มีศูนย์ศูนย์
ไม่มี
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุดเดียวถึงชุดเดียวถึง
ศูนย์
ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วที่นั้นหมดที่นั้นหมด
ชุดเดียวถึงชุดเดียวถึงไว้ใจกูเออไว้ใจกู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 
เร็ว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  เร็ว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 
ไว้ใจกูไว้ใจกูไว้ใจกู
เฮ้ยกล้ารถไปหน้ากู
ปักยอด
อะไรพี่
โอเค
รถไปหน้ากู
รถมา
โอเคโอเค
กู
พวกกูจอดพวกกูจอดบอลพวกกูถึงพวกกูถึงพวกกูถึงไอ้ปั๊มอยู่นี้
ปั๊มยาปั๊มยาแทนปั๊มยา
หน้าข้างหน้า
สวย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเนี่ยเนินข้างหน้าเราไปกิน
อุ้ยสามตัวเลยแทนเห็นมั้ย
เอาไงไอ้บอยเล่นให้เล่นให้เล่น
ฆ่ามันให้หน่อยพี่ฆ่ามันให้หน่อยผมจะโดด
เนี่ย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 มันยิง
ตรงไหน
ฆ่ามันให้หน่อยผมจะโดด
ยิงยิง
ฆ่าให้หน่อยผมจะโดดมัน
เดี๋ยวกูฉีกซ้ายให้
นี่ตรงนี้มา
ถ้าจะให้ฆ่ากูฉีกซ้ายให้
ทีนี้
เอาขวาเดินขวาเดินขวานะ
เฮ้ยเน็ตมา
เน่เน่พี่บอยเตะหัว
เกือบล้มแล้ว
กูไอ้คนแล้วไอ้ชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยเออกูไปให้ไอ้แทนมันอยู่ไปนะเพื่อน
รถจะปิดขวามันมันยิงจากเขาไกลกิน มันยิงจากตรงนู้นกินมันมีมุมยิงอยู่มากู เห็นป่ะเห็นป่ะไม่ใช่ไม่ใช่มานี้นี่นี่นี่
อ่ะเห็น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 
อะไรเห็นนะเห็นนะเดินอยู่
เออเออเออ
ตอนนี้กูกำลังตึงๆอยู่
ไอ้แทนมันจะวิ่งมาชาร์จกูเห็นเลยเมื่อกี้ ไอ้บอยกูฉีกขวาให้อย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงระวังขวายิงนะที่มันน็อกที่มันยิงน็อกอยู่ด้านขวานะ
เออเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขับมาขับมาขวามือ
เออเออเห็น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 กูไปกูไป
มา อ้อมหลังมากิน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 
เออเห็นแล้ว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 
อ้อมกด
เข้าหัวสองนัด เยอะกิน
มันอยู่ตรงรถอะคนนึงอะ
เอามาให้น้องหน่อยพี่เอามาให้น้องหน่อย
ไปกินไปชาร์จให้
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เฮ้ยรถเจ็บรถเจ็บรถเจ็บกูยิงเข้ารถยิงเข้ารถ
ผมไปเอา ผมไปเอา
หมดเลยป่ะหมดเลยป่ะ
ไปเอาของผมไปเอา
หมดเลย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 
หมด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 
โอเคของอยู่ตรงนี้แล้วก็
กิลลี่วิ่งอยู่ตรงนี้ตัวนึง
เอ้าหาย
โอ้ยเฮีย
ไอ้กิน
โวยเอ้ยแล้วกูมาโคตรสวยเลย
มัน มันแม่นเฮียอะไรวะไม่ไม่ไม่ไอแทนชุบต่อตัวได้ไอแทนต่อตัวได้แทน
เออกำลังกำลังกำลังกูต้องปั๊มยาก่อนใจเย็น
เออเออเออ
เฮ้ยน็อกเท่าไหร่นะพี่
น็อกสอง
กำลังวิ่งแล้วกำลังวิ่งแล้วกูเห็นกูเห็นมันอยู่กูเห็นมัน
ต่อตูได้ต่อตูได้ สวย
น็อกหนึ่ง
จัดพี่
ต่อตูได้ต่อตูได้ แค่นั้น
บอยบอยยังอยู่
น็อกสอง
สวยบอย
ระวังซ้ายเรากินซ้ายเราเลย
แทนมึงกลับไปหินเดิมนะโอเคปะ
อ่า
เราต้องเล่นซ้ายให้เพื่อนให้ไอ้บอยไก่ก้าเล่นขวาไป
โอเคโอเค
เฮ้ยชุบกันกูยิงให้บอย
มันอยู่ หินมันอยู่ชุบอยู่
ล้มล้มตัวชุบล้มตัวชุบล้มตัวชุบล้มบอย
สวย ซ้ายหรือขวาที่ล้ม
ขวาล้มขวาล้มขวาล้มซ้ายกำลังวิ่งมาซ้ายกำลังวิ่งมา
ขวาสมองสมองหรือสมองขาว โอเค
นี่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 
กินเอารถถังเอารถถัง
หนึ่งเมตร สองเมตรบอยแต่สมมติขวาบอยเจอขวาบอย
อีเหี้ยกูไปกูไปชักปืน ร้อนเลยว่ะเจ็ดแม่ง
ไอ้ก้าหินหน้ามึงมีตัวหนึ่งก้าสวยก้า
น็อกน็อกน็อก
ไอ้เหี้ยมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ยปืนเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
ปืนอะไรวะ
ป่าชุบ
ได้มาได้ตรงผมมาได้
หินนะหินนี่นะหินนี่นะ
ตรงมากูชุบกันอยู่ โอ้
ข้างหลัง
ร้อนเลย
ช่วยได้ป่ะไอ้กิน
เราอ่ะ
กูเดทไหม
สโมกชมพูมีคนนึง
เออเออกูเดทไหม
ไม่ไม่ตรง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 ขวาสองตัวเห็นปะ
สโมกสโมกน็อก
เก็บเพื่อนเหมือนน้องไปคนหนึ่งป่ะ
ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้น็อกไปหนึ่งอ่ะ
อ๋อกินสโมกซ้ายไว้กินดูสโมกซ้ายไว้ดูไว้ดูไว้ดูไว้
เออดูให้อยู่
ผมดูขวาให้อยู่อ่ะ
วิ่งยัดมึง
ยัดด้วยเหรอ
ตายแทนตายแล้ว
โอ้ยแม่งสาดมาโอเคโอเค
ตายแล้วตายแล้วแทน
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมีรถรถถัง
รถถังขับอยู่นะกูเออ
ระวังรถถัง มึงเอาตี้ขวาหมดแล้วก็จะเหลือแค่รถถัง
เนี่ยรถถังมาหน้าผม
รถถังขับมาชนขับมาชน
หายแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกินจะตาย
ไปถ้ามันลงผมยิงได้พี่ถ้าลงผมยิงได้
ที่ขวาบนยังอยู่ที่ขวาบนยิงฟรีนะ
เอาดิ โดด โอ้ยหลังรถลงสองตัวแทนอีกตัวเพื่อน โอ้โหสวยแล้วเพื่อนเหลือตัวเดียวเฮียเหลือตัว
โอ้โหยิงไม่ตายเหี้ย
เหลือตัวหนึ่ง
เดียว
เดียวคนเดียวคนเดียว
เก้าหลังรถที่ระเบิด
รถระเบิดมันตายมันตายรถระเบิดกล้ารอเลยกล้ารอเลยมันระเบิด
ถามว่าเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมันพุ่มอยู่อยู่ในพุ่ม
กล้ารถระเบิดกล้ารถถังระเบิด
อยู่ตรงพุ่มอยู่ตรงพุ่มมาส้ม
ไม่แค่น็อกว่ะ แค่น็อกแปลว่าเหลือข้างบนสองตัวเหรอ
ไม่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 หลังสมองมีตัวหนึ่งยังไม่หมดในสมองน่ะมีตัวหนึ่ง
mark ส้มกูเลยหนึ่งคนเท่านั้น mark ส้ม
แป๊บนึงนะพี่
เออข้างบนสามตัวข้างหลังตัวหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้ไอ้ก้าอยู่กลางก้าแบบเดี๋ยวมัน
เฮ้ยสวยก้าหูเฮียงเจ็บ ขวาสุดวิ่งอยู่นึงขวาสุดตัวนึง มาดิเฮียโอ้ยเหลือหนึ่ง
น็อกนะกล้าไม่น็อกนะ
สวยก้า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มั่วมั่วมั่ว
ทุกอย่างเลยเฮีย
ไม่ต้องห่วงมันมันมันไม่เห็นมึงมันไม่เห็นมึง
มั่วมั่วไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันมั่วมันมั่วมั่วก็ ชิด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 เสียงชิดเสียงชิด
สวยก้า
เหลือหินขวากับกับหลังรถหลังรถระเบิดเมื่อกี้ เหลือหินขวากับหลังรถระเบิดเมื่อกี้
หลังตัวหนึ่งนะยังไม่หมดนะ
หลังตัวนึงหลังรถระเบิดอะเออที่บอกอะแล้วก็หินขวา
เนี่ยใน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 สโมกกันอะมีตัวหนึ่ง
ใช่
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยข้างหน้าชุบได้เหรอ
ใช่ชุบได้ชุบได้เป็นสามไงเพื่อนตอนเนี้ยสามสามหนึ่งหนึ่งเพื่อนสามหนึ่งหนึ่งตอนนี้เป็นห้าคนพอดีครบแล้ว เฮ้ยล้มมาโดนหลังสโมกยิง
ยิงกันเอง
ใช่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  เฮ้ยเห็นใช่ปะ
เฮ้ยเห็นปะ
ไปไปไป
เหลือซ้ายเหลือซ้ายที่กล้าเห็น
อุ้ยแล้วก็หลังหลังสมองมีตัวหนึ่งก็เจอ เก็บได้หนึ่งหนึ่งเลย
โอ้โหเฮ้ยหนึ่ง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 เหลือตัวหลังขึ้นหินได้
ขึ้นหิน
สวยเลยเฮ้ยได้ได้บูโซมันกินไปดีไง
เออ
อ้า
โอ้ย
ย
มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮียซิกเกอร์เลตเว้
โอ้ย
ย
บ้า
My God bro
โคตรตึงโคตรตึง
โคตรบ้าไอ้เหี้ย
ซิกเกอร์เลตเว้
อย่างคลั่งไงสัตว์
ย
เหี้ยมันของจริงจังวะ
ซิกเกอร์เลตเว้ย
เหี้ยอย่างตึง
อยากไปมากเลยเนี่ย
ไอ้กินไอ้กิน
รู้ได้ไงว่ามันอยากไป
อ๋อมันมันจะขอออกเอาไว้บอยเพื่อน
ยิงอย่างนี้แล้วนักแข่งในยุคนี้จะเอาหน้าไปไว้กันที่ไหน
ใจเย็นพี่
มึง
เอาเรื่องจัด
ข้างล่างกันไป
เออมัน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 อยากแบบไปใช้ชีวิตอะอืม
ไอตัวชาร์จไม่มีควันให้ผม
เฮียโคตรตึง
ไอ้กิน
ไงประเด็น
โคตรเออว่าไงบอยว่าไงว่าไง
กินกิน เปิด stream เปิด stream กูดูแป๊บนึง
โอเคได้
ที่อย่างบ้า
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูให้ดูอะไร
โอเค
ที่ของจริงจัด
ไม่ใช่ของนี่
เฮีย
เปิดแล้วบอกเปิดแล้วบอกกิน
เข้าพอยต์แต่ผมมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเปิดละเปิดละ
เปิดอะไรอะ
เออเปิดละเปิดละ
ปึ๊บ
อ๋อใช่คุณดูช็อตนั้นเหรอ
นี่ไอ้เหี้ยรถคันที่กูขับอ่ะมันนั่งสามไม่ได้ใช่ป่ะ
เออ ใช่ใช่
อ่ามันนั่งสามไม่ได้ใช่ป่ะกูว่ามึงบอกว่ามันน็อกกูว่าจะขับไปชาร์จปึ้งเสร็จปุ๊บกูก็จะเคไมล์เลขสาม
ใช่ เออ
เสร็จปุ๊บ กูก็ว่าทำไมมันไม่โผล่เพราะมันนั่งสามไม่ได้ ตัวกูมันเลยไปฟักไอ้ปืน
<laughs>
smoke เลขสามแล้วกูก็จะเคไมล์เคไมล์ไม่ติดกูลุกขึ้นมากู กูก็จะเอาปืน smoke ยิงมันเมื่อกี้ แล้วกูร้อนแบบโอ้ร้อนสัตว์อะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอยอย่างเหี้ยเออ
โคตรร้อนอะ